มันเป็นคนปล่อยน้ำเกลือจนหมดมันอุดปากฉันไว้ ฉันขยับไม่ได้ พูดก็ไม่ได้
คุณแม่แน่ใจแล้วใช่ไหมครับ
ฉันเห็นชัดเต็มสองตาเลย ฉันไม่ใส่ร้ายป้ายสีมันหรอก
คุณแม่ครับถ้ามีเรื่องอะไรไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้ดีกว่าครับวันนี้คุณแม่พักผ่อนก่อนดีกว่านะ
เรื่องมาถึงขั้นนี้ละแกยังจะปกป้องมันอีกเหรอ
เธอมานี่ คุณไม่คิดจะอธิบายผมหน่อยเหรอ
ฉันไม่มีอะไรจะอธิบายค่ะ คุณหญิงเรียกฉันมาพบตอน 4:30 แล้วฉันก็อยู่ในนั้นแค่ไม่กี่นาที ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณก็ไปดูกล้องวงจรปิดเอาละกัน
อธิคมตอน 6:10 อะดาวนิลต้องกลับมาแน่ดูต่อไปเรื่อยๆสิต้องเห็นหน้าดาวนิลแน่ๆ
คุณดาวนิลควรที่บ้านหน่อยครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าคนในคลิปไม่ใช่ฉันน่ะ
สำรวมกิริยาหน่อยคุณช่วยอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา
คุณดาวดิน คุณกลับไปได้แล้วเพราะมีคนประกันตัวคุณแล้ว
ที่คุณประกันตัวฉัน เป็นเพราะว่าคุณเชื่อหรือไม่เชื่อฉันกันแน่คะ?